ฉนวนความร้อน miccell เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณกับบริษัท miccell ดิฉันอัศวินีชัยมงคลค่ะ กลับมาพบดิฉันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ดิฉันเชื่อค่ะว่าไม่มีท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่ทราบถึงรายละเอียดเกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ของบริษัท miccell นะคะ วันนี้นะคะดิฉันมีผู้เชี่ยวชาญนะคะ ที่จะมาตอบคำถามของเรานะคะ เกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์จากทางบริษัท miccell ค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ ดิฉันได้นั่งอยู่กับคุณกรีธาวุฒิช้างมาศค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณกรีธาวุฒิช้างมาศวันนี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องฉนวนนะคะ
ครับ
ดิฉันอยากทราบว่าฉนวนจากทางบริษัท miccell เนี่ยมีอะไรบ้างคะ
ก็ในในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่เป็นฉนวนความร้อนเนี่ยของบริษัท
ค่ะ
miccell เนี่ย หลักๆก็จะมีอยู่สามประเภท คือหนึ่งชนิดแผ่น
ค่ะ
ที่เป็นลักษณะของแผ่นเรียบแล้วมีความหนา
ค่ะ
ชนิดที่สองคือชนิดเป็นชนิดท่อ ที่เป็นรูปทรงกระบอกเรามีรู กลวงอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
อ่าชนิดสามก็คือชนิด foam เส้นก็คือเป็นลักษณะของแท่นอ่าแท่นตันหรืออาจจะเป็นกลมหรือเหลี่ยมก็ได้
ค่ะ
ครับ
ฉนวนชีตนะคะเป็นยังไงคะแล้วก็การใช้งานเป็นอะไร
ฉนวนผลิตภัณฑ์ของ miccell เนี่ยฉนวน miccell sheet เนี่ยมันก็ลักษณะรูปร่างจะผมมีตัวอย่างให้ดู
ค่ะ
ก็คือเป็นลักษณะของแผ่น โดยมีความหนาที่หลากหลายหรือแตกต่างขึ้นอยู่กับการใช้งาน
แล้วความหนาขั้นต่ำนี่จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่คะ
ถ้าเป็นฉนวนความร้อนเนี่ยขั้นต่ำเราจะอยู่ที่สองมิล
อืมแล้วความหนาสูงสุด
สูงสุดนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกใช้ในงานลักษณะประเภทไหนมากกว่าขึ้นอยู่กับอองค์ประกอบในการใช้งานมากกว่า
อืม ค่ะ
โดยทั่วไปเนี่ยวัสดุชนิดแผ่นเนี่ยมันก็จะอาศัยองค์ประกอบการใช้งานก็คือหนึ่ง งานเอาไปห่อหุ้ม เกี่ยวกับงานระบบ
ค่ะ
อย่างสมมุติว่าคุณมี ถังหรือว่าท่อเกี่ยวกับควบคุมอุณหภูมิซึ่งถ้าคุณมีอุณหภูมิอยู่ที่สมมุติว่าอยู่ที่เจ็ดองศา
ค่ะ
คุณไม่ต้องการให้อุณหภูมิที่เจ็ดองศาเนี่ยมัน สูญเสีย
อือฮึ
ในระยะทางที่ต้องการใช้งานเนี่ยเราก็อาศัยเอาตัวฉนวนตัวนี้เข้าไปหุ้ม
อืม
เพื่อควบคุมอุณหภูมิเนี่ยให้ต้นต้นทางกับปลายทางเนี่ย มันอยู่อุณหภูมิคงที่ อันนี้คือการยกตัวอย่างของการใช้งานเกี่ยวกับ ระบบความเย็น
อืม
ส่วนที่สองคือเอาไปใช้งานของเกี่ยวกับอาคารหรือว่าหลังคา
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวดิฉันขอย้อนคำถามมาตรงระบบความเย็นนิดนึงนะคะ
ได้ครับผม
ส่วนของความเย็นเนี่ยนะคะดิฉันอยากทราบว่า ความหนาแค่ไหน จะเหมาะสมกับความเย็นในส่วนไหน ตรงไหนของความเย็น
อืม การเลือกใช้ความหนาเนี่ยเราต้องอาศัยองค์ประกอบหลายอย่าง
ค่ะ
อ่าเช่นหนึ่งคืออุณหภูมิใช้งานต้องต้องการใช้อุณหภูมิใช้งานที่เท่าไหร่
ค่ะ
สองความชื้นสัมผัสณบริเวณนั้น
อืม
สามอุณหภูมิโดยรอบของอ่าท่อหรืออุปกรณ์ที่เราจะไปห่อหุ้ม
ค่ะ
เราถึงจะคำนวณมาได้ว่าความหนาที่เหมาะสมเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ เราไม่ให้เกิดการกดเกิดเขาเรียกว่า
อืม
condensation หรือว่าเกิดหยดเหงื่อที่ผิว
อ๋อ
ครับ
ก็คือ อย่างความหนาของท่อแอร์
ใช่ครับผม
นะคะ ตัวนี้สามารถเข้าไปช่วยได้ไหมเอ่ย
ถ้าความหนาของท่อแอร์เนี่ยเราจะเอาใช้ผลิตภัณฑ์อีกชนิดหนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายในครั้งต่อไป
โอเคค่ะ ค่ะ เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องระบบความเย็นนะคะ
อ่าครับ
ดิฉันอยากทราบว่าแล้วงานเกี่ยวกับหลังคาล่ะคะ เราจะเลือกใช้แบบไหน
ส่วนมากถ้างานฉนวนความร้อนเกี่ยวกับงานหลังคาเนี่ยมันก็จะมีจุดที่ใช้อยู่สองจุดหลักๆ
ค่ะ ค่ะ
คือหนึ่งคือติดกับแผ่นหลังคาเหล็กเลย
ค่ะ
กับส่วนหนึ่งก็คือปูอยู่บนฝ้า แต่ว่าในการใช้งานแต่ละอย่างเนี่ยมันจะมีขอบเขตเรื่องของความหนาเข้ามาเกี่ยวข้อง
อืม ค่ะ
อ่าอย่างสมมติว่าติดฉนวนความร้อนกับแผ่นหลังคาเหล็กเนี่ย ส่วนมากเนี่ยโดยทั่วไปเขาจะใช้ความหนาที่ห้ามิล เพราะว่ามันจะสามารถเข้าลอนได้ปกติแต่ว่าถ้าความหนามากกว่าห้ามิลเนี่ยเขาจะไม่นิยมเพราะว่าเรื่องของการเข้าลอนเนี่ยมันจะเข้าลอนยากแล้วก็ลำบาก
ค่ะ อืม แล้วสามมิล
สามมิล สามมิลอ่าเหมาะสมไหมมันก็สามารถใช้งานได้ระดับหนึ่งแต่ว่าขั้นต่ำเนี่ย
อือฮึ
อ่าควรเลือกใช้ที่ห้ามิลเป็นหลัก
อ๋อ แต่ถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดาใช่ไหมดิฉันก็คงจะเลือกสามมิลเพราะอาจจะถูกกว่า
ครับ อ่าใช่
หรือว่าเออมันไม่ซึ่งไม่เกี่ยวกับราคา ความหนา
มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการหน่วงความร้อน
อ๋อ
ก็คือลักษณะของ ความหนาเนี่ยมีผลเกี่ยวกับเรื่องของความร้อนที่ส่งผ่าน
ค่ะ
ฉนวนก็คือมันสามารถมีอ่าเขาเรียกว่าความสามารถในการหน่วง ถ้าบางเนี่ยมันก็หน่วงระยะเวลาได้น้อย
อืม
แต่ถ้าหนาขึ้นมันก็สามารถหน่วงความร้อนที่ถ่ายเทเข้ามาเนี่ย
อ๋อ
ได้นานกว่า พอมาอีกส่วนหนึ่งคือส่วนปูบนฝ้า
อือฮึ
คราวนี้ปูบนฝ้าเพดานเนี่ย ความหนาเนี่ย ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิว่าเราต้องการบล็อกอุณหภูมิที่เท่าไหร่ อาจจะใช้ห้ามิลสิบมิลสิบห้ามิลก็ได้
อืม อ๋อ แล้วอย่างนี้มันจะไม่มีผลกระทบกับตัว โครงมันเหรอคะ
อ๋อไม่มีเพราะว่าฉนวนความร้อน miccell เนี่ย หนึ่งก็คือน้ำหนักค่อนข้างเบา
อืม
แล้วก็ติดตั้งง่าย
ค่ะ ถึงจะความหนาเท่าไหร่ก็แล้วแต่มันก็ยังที่จะติดตั้งง่ายอยู่ดี
ใช่
แล้วก็น้ำหนักเบาด้วย
ใช่ น้ำหนักเบา
แล้วเอ่อฉนวนอีกตัวนึงนะคะที่เป็นท่อ
ครับ
ค่ะเอ่อเป็นอย่างไรและการใช้งานมีอะไรบ้าง
ฉนวนชนิดท่อเนี่ยก็คือรูปร่างเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเหมือนเหมือนตัวอย่างที่ให้ดูก็คือเป็นรูปร่างทรงกระบอกแล้วก็มีรูตรงกลาง
ค่ะ ค่ะ
เพื่อสำหรับร้อยกับท่อไม่ว่าจะเป็นท่อเหล็ก ท่อทองแดงท่อ พี วี ซี หรือว่าท่อ พีวี
อืม
อาร์ ที่ตอนนี้กำลังนิยมในท้องตลาดอยู่
อืมค่ะ
อันนี้การใช้งานเนี่ยมันหลักๆของฉนวนชนิดท่อเนี่ยหลักของมันคือ ห่อหุ้มอุปกรณ์ที่ต้องการควบคุมอุณหภูมิไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
อุณหภูมิน้ำเย็น หรือน้ำอุ่น
อือฮึ
เพื่อรักษาอุณหภูมิให้คงที่
อืม แล้วดิฉันเห็นมี หลายขนาดเหลือเกินแต่ทำไมรูตรงกลางมันเล็ก
อ๋อตัวนี้ก็คือลักษณะของรูภายในเนี่ยมันขึ้นอยู่กับเอาไปใช้งานประเภทไหนก็จะมีอย่างท่อทองแดงเนี่ยมันก็จะมีอ่า diameter ของท่อทองแดงเนี่ย standard อยู่
ค่ะ อ๋อ
ฉนวนเราก็จะผิดผลิตออกมาเนี่ยสำหรับอ่าห่อหุ้มท่อทองแดง
อืม
ที่เป็น standard ได้เลยหรือว่าเป็นท่อเหล็ก
ๆค่ะ อ๋อแล้วแล้วความหนาตรงนี้
ความหนาตรงนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราเอาไป อ่าควบคุมอุณหภูมิที่เท่าไหร่
อืม
ถ้ายิ่งอุณหภูมิภายในท่ออุณหภูมิต่ำอย่างท่อน้ำยาซึ่งมีอุณหภูมิอาอาจจะเกือบศูนย์องศาหนึ่งองศาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ความหนามันก็จะเพิ่มขึ้น แต่ว่าเราไปคุมแค่อุณหภูมิปกติความหนามันก็จะลดลง
อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเรา เราถึงเลือกใช้ความหนาแต่ละความหนาเนี่ยให้เหมาะสมกับการใช้งาน
ค่ะแล้วเอ๊ะทำไมเห็นมีแบบฟอยล์ติดอยู่
อ๋อถ้าแบบฟอยล์เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการเป็น อุปกรณ์เสริม
ค่ะ
เหมือนแจ็คเก็ตตัวหนึ่งหรือวัสดุห่อหุ้มผิว
อืม ค่ะ
เพื่อยืดเอ่อยืดอายุการใช้งาน เช่นอ่าเราเอาท่อตัวเนี้ย ไปหุ้มท่อที่อยู่ภายนอกอาคาร
ค่ะ
เราก็จะมีตัวแจ็คเก็ตตัวเนี้ยหุ้ม
อืม
เพื่อยืดยืดอายุการใช้งานของตัวผลิตภัณฑ์
ค่ะ
โดยตัวแจ็คเก็ตเนี่ยจะเป็นตัวป้องกันแสง ยู วี ที่จะมาทำลายตัว วัสดุ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเหมาะสมกับงานภายนอกอาคาร
อื
แต่ถ้าภายในอาคารเนี่ยเราใช้ตัวที่ไม่ต้องมีแจ็คเก็ตก็ได้เป็นเนื้อฉนวนอย่างเดียว
ม อืม อืม แล้วเอ่อมัน มีคำถามนะคะคือมันจะต่างกับไอ้ตัวที่มันเป็นยาง
อืม
ยางยางที่แบบว่าเป็นเซลล์
เป็นกึ่งเซลล์เปิด
ใช่ มันจะต่างยังไงอะคะเนี่ย
ลักษณะ ลักษณะของยางเนี่ยก็คือปกติเนี่ย การใช้งานเนี่ย
ค่ะ
มันจะเอาไปใช้งานก็คือมันจะเน้นเรื่องของการติดตั้ง
อืมอืม
ของเขาเนี่ยจะติดตั้งง่าย
ค่ะ
ก็คืออย่างสมมติ เจอข้อต่อข้องออะไรพวกนี้มันสามารถยืด
อืมอืม
หรือว่าตัดพอดีเนี่ยมันสามารถยืดดึงแล้วก็เข้าโค้งเข้างอเนี่ยมันสะดวกกว่า
อืม อืม
แต่ข้อเสียของการยืดเพื่อเข้าโค้งเข้างอเนี่ยคือหนึ่ง จากสมมติปกติความหนาสิบมิลเนี่ย
ค่ะ
ถ้ายางมันถูกยืดแล้วเนี่ย
อืม
ความหนามันจะ
ลดลง
อ่าลดลงจากการยืดเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่
ค่ะ อือฮะ
สมมติเราคำนวณได้ว่าความหนาต้องใช้สิบมิลนะถึงจะสามารถควบคุมอุณหภูมิได้แต่พอความหนาลดลงเนี่ย
ค่ะ อืม
โอกาสที่จะสูญเสียอุณหภูมิโดยความหนาที่ลดลงเนี่ยมันก็มีอยู่ แต่
อืม
แต่ในส่วนของฉนวน miccell เนี่ย มันสามารถ ควบคุมอุณหภูมิได้คงที่มากกว่า
อืม
อายุการใช้งานก็นานกว่า
อืมอืม
ครับ
แล้วอย่างอย่างที่คุณกรีพูดว่าเออ ยางที่เป็นตัวยางนะคะเป็นเซลล์เปิดกับเซลล์ปิดนั้นที่คุณกีบอกว่ามันสามารถยืดได้ใช่ไหมแล้วตัวนี้แล้วถ้าสมมุติว่ามันเป็นท่อโค้งๆนึกออกไหม
ครับ ใช่ อ่าครับผม
อ่าท่อที่เราติดตั้งนะคะแล้วมันโค้งเนี่ยแล้วเราจะไปติดตั้งในลักษณะแบบไหนทั้งทั้งที่ตัวนี้ดิฉันดูมันก็แข็งนะ
อ๋อในการติดตั้งของตัวอ่า miccell ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นลักษณะของอ่าข้องอหรือข้อโค้งเนี่ย
อืมอืม
เราก็จะมีเทคนิคการติดตั้งก็คือเราจะมีเป็นลักษณะของ อ่าเขาเรียกว่า ตัดบล็อกการใช้งาน
อืม
ก็คืออย่างสมมติข้องอเก้าสิบองศาเราก็จะมีช่างเทคนิคเนี่ยเขาจะมีการผ่าแล้วก็หัก
อ่า
ข้องอตัวนี้ก็คือจะมีรายละเอียดเรื่องของการติดตั้ง
อืมอืม
อาจจะโทรมาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของการติดตั้งกับทางช่างเทคนิคได้
อืมแล้วแล้วถ้าสมมติเราบางออกใช่ไหมคะที่คุณคุณกีบอกว่าบางออกเนี่ยแล้วมันจะไม่ มันจะไม่เอ่อความเย็นเนี่ยมันจะไม่ระเหยตามที่มันเป็นรอย
อ๋อก็คือพอเราตัดเฉียงเป็นอย่างสมมติเป็นตัว
ต่อ
V เนี่ยพอเราปิดเนี่ยเราก็ใช้กาว
ค่ะ อ๋อ
ก็จะประสานเป็นเนื้อเดียวกัน
อ๋อ
ครับ
ค่ะเอ่อและฉนวนตัวสุดท้ายนะคะที่คุณกรีบอกว่าเป็นหลอด
อ่าใช่ครับผม
ค่ะ เอ่อเป็นยังไงและการใช้งานเป็นยังไงอะคะ
ส่วนงานหลอดเนี่ยมันก็จะเป็นมีลักษณะอ่าหลายอย่างอาจจะเป็นแท่งกลมหรือแท่งเหลี่ยมก็ได้ก็คือเป็นลักษณะของแท่งตัน
อืม อืม ค่ะ
หรือทั่วไปก็เรียกว่า foam เส้น
อืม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 
การใช้งานเนี่ยมันก็เอาไปประยุกต์ใช้งานได้หลายอย่าง อย่างเคยเห็นอ่าเดี๋ยวสมมติรอยต่อของคอนกรีต
ค่ะ
ซึ่งปกติเนี่ยทางงานก่อสร้างหรืองานโยธาเนี่ยเขาจะต้องอ่าเว้นช่องไว้แล้วก็ใส่ตัว foam เส้นเนี่ยเข้าไประหว่างรอยต่อนั้น
อ๋อแล้วอย่างนี้มันจะต้องใช้ตัวอะไรปิดอีกทีไหม
อ่าถ้าเป็นรอยต่อคอนกรีตเนี่ยอาจจะไม่ต้องก็คือยัดเข้าไปให้มันลักษณะของแน่น การใช้งานก็เพื่อว่าเวลาเกิดความร้อนหรือความเย็นเนี่ย โครงสร้างของคอนกรีตเนี่ยมันเกิดการขยายตัว
อืมอืมอืม
พอขยายตัวสมมุติว่าคอนกรีตขยายตัวเนี่ยมันก็จะกดตัวเนื้อฉนวน
อืมค่ะ
พอวันคลายตัวเนี่ยมันก็จะระยะห่างมันก็จะห่างออก คือฉนวนเนี้ยมันมันดีอย่างหนึ่งคือว่า
อ๋อ
มันสามารถยืดหดตัวตามสภาพของโครงสร้างได้
อ๋อค่ะ
คือเวลาถูกกดมันก็จะบีบเวลาคืนตัวมันก็จะคืนตามโครงสร้าง
ค่ะอ๋อ
อันนี้คืองานก่อสร้าง อีกส่วนหนึ่งก็คืองานเกี่ยวกับงานบ้านงานอาคารเนี่ย
อืม ค่ะ
เป็นพวกจอยรอยต่อของโครงอลูมิเนียมกระจก
อืมอืมอืม
ซึ่งปกติเนี่ยเขาจะต้องใช้ซิลิโคน ซึ่งเราต้อง สูญเสียซิลิโคนเนี่ยจำนวนเยอะแต่เรามีหลอดชนิดนี้ไปยัดอยู่ในร่อง
ค่ะ อืม
แล้วก็ใช้ซิลิโคนปิดหน้า
ค่ะ
ซึ่งมันจะช่วยประหยัดซิลิโคนไปได้เยอะกว่า
อ่า ค่ะ แล้ววันนี้นะคะดิฉันเชื่อว่าท่านผู้ชมนะคะ คงได้รับความรู้ไม่น้อยนะคะ เกี่ยวกับตัวผลิตภัณฑ์ของบริษัท miccell แล้ววันนี้นะคะ ดิฉันต้องขอขอบคุณคุณกรีธาวุฒิช้างมาศค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และดิฉันต้องขอขอบคุณบริษัท miccell นะคะ ผู้ผลิตฉนวนความร้อนและฉนวนเสียงนะคะ เพื่อโลกที่ดีกว่าของคุณ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ กลับมาพบดิฉันได้ใหม่ในครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ
ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ บริษัท miccell จำกัดโทร ศูนย์ สอง สาม แปด ศูนย์ หก เก้า หก ศูนย์ ถึงหนึ่ง